เทศบาลตำบลหาดคำ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะ และอยู่ภายใต้ข้อจำกัดด้านบุคลากร งบประมาณ ข้อมูลวิชาการ และเทคโนโลยีที่เหมาะสม เช่นเดียวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกหลาย ๆ แห่ง แต่ก็ได้มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกที่หลากหลาย มีการทำการวิจัยแบบชุมชนมีส่วนร่วม จนทำให้ประสบผลสำเร็จในการเป็นชุมชนต้นแบบในการบริหารจัดการขยะ เป็นเทศบาลที่ปลอดถังขยะในพื้นที่ 100%
5 ปีที่ผ่านมานะครับเทศบาลตำบลหาดคำ นะครับเราได้เกิดภาวะ นะครับ ขยะล้นนะครับแล้วก็ไม่มีที่ทิ้งขยะที่ได้มาตรฐานนะครับ จนกระทั่งมีสถาบันนะครับ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับแห่งประเทศไทยนะครับได้มอบ ทุนนะครับในการวิจัยให้เทศบาลตำบลหาดคำนะครับไปศึกษาวิจัยนะครับ เราจึงได้ขอความร่วมมือจากภาคประชาชนนะครับไม่ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับและประชาชนในหมู่บ้านนะครับในการทิ้งขยะนะครับ โดยใช้หลัก 3R เข้ามานะครับเราได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับจึงปัจจุบันนะครับเทศบาล ประสบความสำเร็จกล่าวได้ว่าในเขตเทศบาลตำบลหาดคำ เป็นเทศบาลที่ปลอดถังขยะในพื้นที่ 100% นะครับ
สิ่งสำคัญที่ทำให้การบริหารจัดการขยะของเทศบาลตำบลหาดคำประสบความสำเร็จ และสามารถแก้ไขปัญหาขยะได้อย่างยั่งยืน คือความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะความร่วมมือจากประชาชนในชุมชน
ทางเทศบาลตำบลหาดคำนะก็อยากเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลหาดคำนะครับได้มาให้ความร่วมมือในการ จัดขยะมูลฝอยของทางตำบลหาดคำของเราให้ ทุกคนได้มีส่วนร่วมและนำขยะ มูลฝอยที่ยังไม่ใช้นะครับมา แปรรูปใหม่ กับทางเทศบาลตำบลหาดคำครับเพื่อ บ้านเมืองของเราจะได้เจริญแล้วก็เป็น ที่เรียบร้อยดี ไม่มีขยะมูลฝอยที่จะมาสร้างมลพิษให้กับทางเทศบาลตำบลหาดคำของเราครับผม
เทศบาลตำบลหาดคำถือเป็นหน่วยงานต้นแบบให้แก่หน่วยงานอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ และหน่วยงานภาคเอกชน ที่มีปัญหาในการบริหารจัดการขยะ สามารถนำรูปแบบการบริหารจัดการไปปรับใช้ให้เหมาะสม เพื่อให้การบริหารจัดการขยะในหน่วยงานของตนเอง เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เช่นเดียวกับเทศบาลตำบลหาดคำ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน